สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News วิโรจน์ ชี้ปัญหารับบริจาคโมเดอร์นา โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ สะท้อนการเลือกปฏิบัติจากภาครัฐ นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล เขียนข้อความแสดงถึงปัญหาการรับบริจาคโมเดอร์นาจากโปแลนด์ ระบุว่า การรับบริจาคโมเดอร์นาจากโปแลนด์ที่เต็มไปด้วยเงื่อนไข และขั้นตอนต่างๆเต็มไปหมด สะท้อนปัญหารัฐราชการโบราณ และการเลือกปฏิบัติจากภาครัฐ ต่อกรณีที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ จะมีการนำเข้าวัคซีนโมเดอร์นาบริจาคจากโปแลนด์ ผ่านการบริจาคขององค์กร อาร์ เอ อาร์ เอส ประเทศโปแลนด์ ตามอำนาจตามข้อบังคับที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มีอำนาจในการตกลงความร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐหรือเอกชน ทั้งในและต่างประเทศ ในการจัดหาหรือนำเข้าวัคซีนและเวชภัณฑ์ ที่ได้ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา จากหนังสือตอบกลับจากกระทรวงการต่างประเทศ ที่ระบุข้อจำกัดต่างๆ ในการนำเข้าวัคซีน ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การบริจาคยังไม่ได้อยู่ในรูปแบบรัฐต่อรัฐ ซึ่งจำเป็นต้องมีงานธุรกรรมทางการทูตต่างๆ อีกหลายขั้นตอน สอง การขออนุญาตไปยังบริษัทผู้ผลิตวัคซีน สาม การประสานงานกับกรมควบคุมโรคในการนำเข้า การตรวจสอบคุณภาพ การรับประกันและเงื่อนไขการชดเชยต่างๆ พลเอกประยุทธ์มักอ้างเสมอว่าทุกประเทศในโลกเจอโควิดเหมือนกัน แต่อยากให้พลเอกประยุทธ์เข้าใจไว้ด้วยว่า แต่ละประเทศได้รับผลกระทบที่ต่างกัน มีอัตราการตายต่อประชากรที่แตกต่างกัน และฟื้นตัวได้เร็วช้าต่างกัน ประเทศที่มีการเตรียมการได้ดี จะฟื้นตัวได้เร็วกว่า ประเทศที่มีความล้มเหลวในการเตรียมการ ก็จะได้รับผลกระทบที่หนักกว่า และการฟื้นตัวที่ช้ากว่าประเทศอื่นๆในโลก จะทำให้ประชาชนต้องมาแบกรับภาระราคาสินค้าที่แพงขึ้น จากภาวะเงินเฟ้อ ที่เกิดจากการฟื้นตัวเองของเศรษฐกิจโลก ในขณะเดียวกัน ก็ยังต้องมัวพะวงกับสถานการณ์โรคระบาด ที่รัฐบาลยังไม่สามารถควบคุมได้อย่างเบ็ดเสร็จ สิ่งเหล่านี้ทำให้ขีดจำกัดความสามารถในการแข่งขันของประเทศถดถอย และทำให้เวลาชีวิตของประชาชนมีแต่ความสูญเปล่า ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ